สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และคู่สมรส ณ พระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬาร พระบรมมหาราชวัง สำหรับผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สาขาการแพทย์ ได้แก่โครงการจีโนมมนุษย์ จากสถาบันวิจัยจีโนมมนุษย์ ในสังกัดของสถาบันสุขภาพแห่งชาติ สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นโครงการวิจัยขนาดใหญ่ที่มีส่วนสำคัญในความก้าวหน้าทางความรู้เกี่ยวกับพันธุศาสตร์ และรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ ช่วยให้เกิดความเข้าใจกลไกการทำงานของเซลล์และอวัยวะต่างๆโดยองค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษาจีโนมมนุษย์ และการถอดรหัสพันธุกรรม ก่อให้เกิดความก้าวหน้าทางการแพทย์หลายด้าน ทั้งการวินิจฉัยโรคพันธุกรรมที่พบน้อย และถ่ายทอดในครอบครัว ไปถึงโรคที่พบบ่อยในประชากร เช่นโรคมะเร็งและโรคติดเชื้อ เป็นประโยชน์ในการควบคุมหรือป้องกัน ก่อนที่อาการของโรคจะแย่ลง อีกทั้งช่วยให้เกิดการพัฒนายารักษาโรคที่มีความแม่นยำ และทำให้การรักษาโรคมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ส่วนสาขาการสาธารณสุข ได้แก่ศาสตราจารย์พอเตอร์ ดับเบิลยู แอนเดอร์สัน จูเนียร์ นายแพทย์จอห์น บี โรบินส์ และแพทย์หญิงราเชล ชเนียสัน จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้ร่วมกันพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อฮีโมฟิลุส อินฟลูเอนเซ ชนิด บี หรือ ฮิป ซึ่งเป็นแบคทีเรียสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบในเด็ก วัคซีนชนิดแรกที่ผลิตขึ้นเป็นวัคซีนชนิดโพลีแซคคาไรด์แต่พบว่าวัคซีนชนิดนี้ไม่สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันในเด็กเล็กที่อายุน้อยกว่า สิบแปด เดือน ที่ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากที่สุด จึงมีการปรับปรุงจากวัคซีนชนิดโพลีแซคคาไรด์ไปสู่ชนิดคอนจูเกต ซึ่งเป็นวัคซีนมาตรฐานในปัจจุบัน รวมถึงผลงานของศาสตราจารย์นายแพทย์มัทุรามซานโตชาม จากสหรัฐอเมริกา ในฐานะผู้นำโครงการฮิป Initiative ซึ่งผลักดันให้มีการฉีดวัคซีนฮิปสำหรับเด็กทั่วโลก รวมถึงในประเทศกำลังพัฒนาที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพอนามัยของเด็กหลายร้อยล้านคนทั่วโลก
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติประจำปี รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัยมหิดล และองค์กรสุขภาพระดับโลกจัดขึ้น ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ ภายใต้หัวข้อ ร่วมสร้างโลกที่ปลอดภัยจากภัยคุกคามของโรคติดต่ออุบัติใหม่ เพื่อให้นักวิชาการ นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ บุคลากรทางการแพทย์ และการสาธารณสุขจากประเทศไทย และต่างประเทศที่เข้าร่วมประชุมกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน ได้พบปะแลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์อันจะนำไปสู่การพัฒนา และปรับใช้ในการวางแผนขับเคลื่อนด้านการแพทย์ และสาธารณสุขในประเทศตน รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และส่งผลดีต่อประเทศไทย ในการแสดงบทบาททางด้านการแพทย์ และสาธารณสุขให้ประจักษ์แก่เวทีโลก ภายหลังจากมีพระดำรัสเปิดการประชุมแล้ว ทรงฟังการบรรยายในหัวข้อ โครงการจีโนมมนุษย์ โดยนายแพทย์อีริกกรีน ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยจีโนมมนุษย์ ซึ่งเป็นผู้แทนจากโครงการจีโนมมนุษย์ สถาบันวิจัยจีโนมมนุษย์ ในสังกัดสถาบันสุขภาพแห่งชาติ สหรัฐอเมริกา ที่ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สาขาการแพทย์ จากนั้นทรงเปิดและทอดพระเนตรนิทรรศการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ที่ทรงงานในด้านการแพทย์ และการสาธารณสุข เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประสบกนิกร ตลอดจนนิทรรศการผู้ได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งนิทรรศการผลงานวิจัยของนักศึกษาแพทย์ ในโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ที่ได้รับพระราชทานทุนไปทำโครงการศึกษาวิจัย ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลา สิบสาม วัดพระศรีมหาธาตุ เขตบางเขน ในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ศาสตราจารย์กิตติคุณเบญจวรรณสุนทรากูล ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยภาวะท่อน้ำดีอักเสบ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิริอายุ เก้าสิบสอง ปี โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ที่หน้าหีบศพด้วย ศาสตราจารย์กิตติคุณเบญจวรรณสุนทรากูล เป็นบุตรของนายพันและนางปุกธันวรชร เกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพัน สี่ร้อยหกสิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม จากนั้นได้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาตรีและปริญญาโทที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้วได้เข้ารับราชการเป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาไทยที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างเต็มความสามารถจนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าภาควิชาภาษาไทยศาสตราจารย์กิติคุณเบญจวรรณเคยเป็นพระอาจารย์ถวายพระอักษรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อครั้งทรงศึกษาที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังได้ไปเป็นอาจารย์สอนภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงและที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยมีผลงานเขียนหนังสือเรื่องวิวัฒนาการแบบเรียนไทยด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับพลอากาศโทสุนทรสุนทรกูลมีบุตรหนึ่งคน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนภาษาบาลีและทรงห่มผ้าพระนอนพุทธไสยาสน์วัดพระนอนหนองพึ่งจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังวัดพระนอนหนองพึ่งอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนภาษาบาลีซึ่งทางวัดโดยพระครูพุทธไสยาภิรักษ์เจ้าอาวาสร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนวิชาภาษาบาลีของพระภิกษุสามเณรในพื้นที่อำเภอสารภีและจากพื้นที่ที่อื่นที่สนใจเป็นการเปิดโอกาสให้พระภิกษุสามเณรและเด็กที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หกได้ศึกษาภาษาบาลีเรียนรู้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเป็นอาคารสองชั้นคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ทรงห่มผ้าพระนอนพุทธไสยาสน์ที่มีนามเดิมว่าพระพุทธป้านปิงมีความยาว สามสิบแปด ศอกเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเลื่อมใสเคารพศรัทธาซึ่งเป็นประเพณีที่ทางวัดจัดขึ้นทุกปีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงฤดูหนาว สำหรับวัดพระนอนหนองพึ่งเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายได้รับพระราชทานวิสงครามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เป็นวัดโบราณสร้างขึ้นในสมัยที่พระนางจามเทวีครองนครหริภุญชัยต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด พญามังรายได้ตีนครหริภุญชัยและสร้างเมืองใหม่ทางทิศเหนือเรียกว่านครกุมกามหรือเวียงกุมกามได้รวมเอาวัดแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของนครกุมกามและทรงอุปถัมภ์วัดมาตลอดจึงถือได้ว่าเป็นวัดสำคัญในนครกุมกามนอกจากนี้ยังมีประเพณีนมัสการสรงน้ำปิดทองพระนอนพุทธไสยาสน์ในวันเพ็ญเดือนแปดเหนือทุกปีและยังคงสืบทอดประเพณีดังกล่าวมาจนถึงปัจจุบัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์ชัยศรีลพุทธพิรักษ์ที่ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม เพื่อรวบรวมและเก็บรักษาโบราณวัตถุในสมัยล้านนา เวียงกุมกาม และสุโขทัย เช่น ประติมากรรมนูนทราย ซุ้มปราสาทล้านนาฝีมือช่างโบราณ ถ้วยชาม เครื่องมือการเกษตรและของใช้ในครัวเรือน ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึง ซึ่งราษฎรบางส่วนได้ร่วมถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลเพื่อนำไปทำนุบำรุงวัดด้วย
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร วันนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ในการนี้ได้มอบเกียรติบัตรเด็กน้อยรอยต่อสองแผ่นดินและถุงของขวัญพระราชทานแก่เด็กที่ถือกำเนิดณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สิบ คนจากนั้นรับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงานด้านต่างๆของโรงพยาบาลซึ่งเป็นการสนองพระราชดำริและพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิในการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่งไปสู่มาตรฐานสากลทั้งยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานโอกาสนี้ได้เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ป่วยซึ่งปัจจุบันเปิดให้บริการ สองร้อยสี่สิบ เตียง มีบุคลากรด้านต่างๆ เจ็ดร้อยสิบสี่ คน ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงพยาบาลต้นแบบดีเด่นแห่งชาติระดับประเทศ ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเภทโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป เป็นโรงพยาบาลแพทย์แผนไทย ต้นแบบแห่งที่ ยี่สิบเอ็ด ของกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกที่มีระบบบริการครบวงจร
หน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกันทำกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่คลองบ้านใหม่จังหวัดปทุมธานีเป็นวันสุดท้าย วันนี้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีซึ่งเปิดเป็นศูนย์ลงทะเบียนสมัครเป็นจิตอาสาในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมตามพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นสถานที่รวมพลของหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อรับทราบแผนปฏิบัติงานพร้อมทั้งแบ่งกำลังพลไปทำกิจกรรมพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณชุมชนคลองบ้านใหม่ โดยวันนี้เป็นการทำกิจกรรมเป็นวันสุดท้าย ซึ่งเริ่มตั้งแต่โรงพิมพ์เอมพันธ์ไปจนถึงหมู่บ้านบุญโต ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร มีการทำความสะอาดบริเวณโบสถ์พระแม่มหาการุณ และชุมชนที่อยู่สองฝั่งคลองบ้านใหม่ รวมทั้งเก็บเศษขยะและสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในลำคลอง กำจัดวัชพืชที่ขึ้นอยู่ริมคลอง เพื่อเพิ่มศักยภาพในการระบายน้ำ ขจัดแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษต่างๆ และเป็นการปรับทัศนียภาพให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม นอกจากนี้ยังมีจิตอาสาไปให้บริการตัดผมแก่ประชาชนในชุมชน โดยมีกำลังพลจากหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยเฉพาะกิจ เก้าศูนย์สี่ กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ รวมทั้งกำลังพลจากเหล่าทัพและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนประชาชนจิตอาสากว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ไปร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวม
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ